ไหนใครเป็นขาชอบเครื่องสำอางบ้างคะ ครูฉัตรเอง เพื่อนๆเคยสังเกตไหมคะว่าเรามักจะเห็นกันบ่อยๆนะ โฆษณาที่แบบว่าเครื่องสำอางส่วนผสมออร์แกนิกธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่รู้ไหมว่าจริงๆแล้วอะอย่างแรกเลยนะคะ ก่อนที่จะโฆษณาเนี่ยไม่ต้องขออนุญาตนะคะ มันไม่เหมือนกับอะไรที่กินเข้าไปแบบพวกอาหารอาหารเสริมใช่ไหม คือโฆษณาได้โฆษณาได้ก่อน แต่พวกคำเหล่านั้นเนี่ยพวกธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออร์แกนิกเนี่ยเป็นคำโฆษณาที่เขาห้ามใช้ แต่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 มีข้อยกเว้นเหมือนกันค่ะ ถ้าอยากจะใช้คำโฆษณาเหล่านั้นนะคะ สามารถขออนุญาตจากคณะกรรมการสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองอาหารและยาได้ค่ะ ถ้าชอบความรู้เรื่องการสร้างแบรนด์ให้ยั่งยืนด้วยกฎหมายการตลาดออนไลน์ ฝากกดติดตามครูฉัตรนักกฎหมายใจดีไว้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย